เดี๋ยวเรามาต่อกันที่วิทยากรท่านต่อไปค่ะ Change Agent คนต่อไปผู้นำการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งท่านที่โรงเรียนบ้านแม่คะจังหวัดเชียงใหม่ คุณครูอุไรวรรณค่ะ คุณครูอุไรวรรณเป็นไงบ้างคะ สดใสเลยทีเดียววันนี้มาในชุดสีชมพู สดใสซาบซ่าเป็นคุณครูรุ่นใหม่เหมือนกันนะ ที่อยู่กับเท่าที่เห็นมีผอ.มีคุณครูหลายท่านเป็นครูรุ่นใหม่ คุณครูอุไรวรรณก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เรียกว่าตัวเองก็เป็นครูรุ่นใหม่เหมือนกัน สอนวิชาภาษาไทย แต่ว่าสอนมานาน ได้ยินข่าวว่าสอนมานานมากและเป็นสิบสิบปี แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้สอนให้มันง่ายแบบนี้เลย ทั้งๆที่เป็นวิชาภาษาไทยเหมือนกันหรือเปล่าคะคุณครู เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ เป็นไงบ้างคะ คุณครูเปิดไมค์นิดนึงค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า สำหรับครูอุไรวรรณเองนะคะ อยู่โรงเรียนนี้มาเกือบจะสามสิบปีแล้วค่ะ
โอ้โห
นะคะ
เป็นเป็นคุณครูของผอ.ไหมคะ
แต่ดีใจค่ะที่ ค่ะ ดีใจที่ท่านวิทยากรบอกว่าเป็นครูรุ่นใหม่ขอบคุณนะคะ
รุ่นใหม่ค่ะ เพราะว่ายังสดใส
ค่ะ
เราไม่นับกันที่อายุแน่นอนในพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ อ่า เป็นครูภาษาไทยนะคะ สอนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หกค่ะ อ่า สอน สอนมานานก็รู้สึกว่าวิชาภาษาไทยสอนค่อนข้างยากเนาะ เพราะว่าเด็กของเรามี
อืม
มีหลายชาติพันธุ์นะคะ แต่พอมาค้นพบ อ่า จากกระบวนการ STEAM Design Process ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างง่ายขึ้นเลยค่ะ
อืมง่ายขึ้นยังไงคะ คุณครู คุณครูสอนวิชาภาษาไทยมากี่ปีแล้วคะ
อืม ก็ตั้งแต่เริ่มเลยอะค่ะ ตั้งแต่เริ่มมาอยู่โรงเรียนนี้เลยค่ะ
ตั้งแต่เริ่มบรรจุ
ค่ะ
ว่างั้นเถอะ ก็คืออยู่ที่นี่เลย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้ตัวที่เรียกว่า สตรีม ก่อนหน้านี้คุณครูเป็นคุณครูวิชาภาษาไทยที่สอนวิชาภาษาไทยแบบไหนอะคะ
คือวิชาภาษาไทยมันจะเน้นทักษะฟังพูดอ่านเขียน แล้วเราก็จะจริงจังมากอะค่ะ คือประมาณว่าเข้าห้องสอนตรงเวลาเป๊ะออกตรงเป๊ะ สอนแต่เนื้อหาเนื้อหาเนื้อหา
อืม
แต่เรามองแล้วว่าเด็กคือเบื่อค่ะ
อืม
เด็กทำหน้าเบื่อพอถึงวิชาภาษาไทย
เห็นภาพเลย
เขา เขาไม่อยากเรียนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเงียบกริบกันเลยไหมคะ เห็นคุณครูแบบ
เงียบกริบประมาณว่า เอ๊ะ คือมันเนื้อหามันเยอะ แล้วก็เรียนยาก
อืม
แล้วก็ทำยังไงให้เด็กเข้าใจ คือมันค่อนข้างยากสำหรับครูอะค่ะ แต่ก็ปฏิบัติหน้าที่นั้น มาโดยตลอด
ก็คิดว่าเราก็ทำเต็มที่มาตั้งแต่เริ่มต้น มีวิธีการสอนที่ อา สมัยนั้นเราอาจจะคุ้นชินในวิธีการแบบนั้นแหละ มันก็เลยยาก แล้วก็เด็กๆก็เกร็ง คุณครูก็เกร็ง เพราะอยากให้เด็กๆได้ ดูแล้วคุณครูแบบตั้งใจมากนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้พอมีการปรับเนื้อปรับตัวที่คุณครูที่โรงเรียนบ้านแม่คะ ในทุกๆวิชาอาจจะต้องปรับมาเพื่อทำให้ อ่า เด็กๆของเราได้ทักษะที่เรียกว่าเน้นเรื่องอาชีพ เน้นเรื่องความคิด อย่างที่คุณครูพิมพรบอกเมื่อกี้ คุณครูอุไรวรรณคะ คุณครูพิมพรบอกว่า อ่า เด็กๆจะมีคำถามเยอะมาก ทำไม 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 อ่า อันนี้เริ่มได้ยินเสียงเขาแล้วนะคะ ไม่ใช่แบบตามตำราเป๊ะๆแล้ว ทีเนี้ยคุณครูได้ปรับวิธีการสอนวิชาภาษาไทยเป็นแบบใหม่ที่ ที่ดูสดใสขึ้นอ่ะ ที่ดูมีความสุขขึ้น คุณครูมีการปรับยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ เอ่อ เริ่มแรกเลยนะคะ จากที่ อ่า มูลนิธิสตาร์ฟิชเข้ามาที่โรงเรียนเรา เขามาพร้อมกับโค้ชค่ะ โค้ชแนะนำเราทุกอย่าง ดูแลทุกอย่าง ติดตามทุกอย่างนะคะ อันนี้ต้องขอขอบคุณไว้ก่อน เพราะว่าทำให้เกิด อ่า การประสบผลสำเร็จในวันนี้นะคะ คือแรกๆเราก็ไม่ค่อยเข้าใจ ในปีแรกที่ทดลองทำนะคะ ก็เหมือนที่ครูพิมพรบอกเลยค่ะ คือเราทดลองทำเรื่องอาหารก่อนนะคะ
อืม
เด็กก็มีคำถามแหละ ทำไม แต่เราก็ยัง ก็ยังเดินงานไม่เป็นนะคะ ก็เด็กก็บอกว่า
อืม
เออ ใน ในหมู่บ้านหนูเนี่ย มีขายมันนะคะ ขายมัน แต่ก็ตอนนี้เริ่มจะมีมันม่วงเข้ามาแล้ว เอ๊ะ ก็ถาม มันม่วงมันจะทำอะไรได้บ้างล่ะคะ เราก็มาระดม ระดมความคิดเนาะ เพราะว่ากระบวนการ STEAM Design Process เนี่ยจะเริ่มต้นด้วยปัญหา เด็กจะเกิดปัญหาก่อนค่ะ
อืม
เด็กสงสัยเกิดปัญหา แล้วก็พอมีปัญหาปุ๊บ เอาละ ก็จะเริ่มเด็กๆก็จะเข้าสู่ขั้นที่สองนะคะ ก็คือขั้น Imagine หรือจินตนาการ เด็กก็จะจินตนาการว่า
อืม
เอ๊ะ มันม่วงเนี่ยมันน่าจะทำอะไรได้มั่งคะ อ่ะอ่ะ
อืม
ให้หนูไปคิดนะคะว่า กลุ่มหนูเนี่ยจะทำอย่างไรนะคะ เด็กก็คิดออกมา แต่ละกลุ่มก็ช่วยกันคิด ดูเขาสนุกมากเลยนะคะ ตอน ตอนเขาระดมความคิดกันนะคะ เสร็จแล้วก็ออกมารูปแบบ อ่ะ ให้ทำน้ำมันม่วง
อืม
เด็กจะทำน้ำมันม่วง อยากรู้ว่ามันเป็นอย่างไร เพราะเขาเป็น ไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะเนาะ เด็กน้ำมันม่วงนี่คือเขาก็ไม่รู้จักกันนะคะ
ค่ะ
อ่ะ เขาก็คิดขึ้นมา เสร็จแล้วพอคิดขึ้นมา แต่ละคนก็แต่ละสูตรเลย อ่ะวางแผนตามแต่นักเรียนเอาแต่ละสูตรเลยนะคะ
อืม
ที่พอทำจินตนาการละ เด็กเริ่มสนุกอะค่ะ ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนนี้
อืม
พอมาถึงขั้นวางแผน อ่ะนักเรียนทุกคนช่วยกันวางแผนนะคะ อ่าวางแผนเป็นของตัวเองเลยนักเรียนจะเตรียมอุปกรณ์อะไรจะใช้สูตรอะไรวางแผน นักเรียนก็จะระดมความคิดในขั้นตอนนี้นะคะคือ อ่าชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เด็กที่เขามีสามระดับในห้องเนาะก็จะมีเด็กเก่งเด็กปานกลางแล้วก็เด็กอ่อน
ค่ะ อืม
เด็กอ่อนอ่ะจากที่เขาต้องหลบตัวอยู่ในซอกมุมของห้องอ่า
อืม เงียบไว้ก่อนเลย
เขาก็จะเริ่มเข้ามาสู่อ่าใช่ค่ะก็จะมาเข้าสู่กระบวนการเอาเริ่มเข้ากับเพื่อนได้เอาเพื่อนก็ต้อนรับเข้ากลุ่มเอาเด็กเริ่มสนุกค่ะเด็กเริ่มสนุกแต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้คิดถึงว่าเออวิชาภาษาไทยของเราจะไปถึงตรงไหนนะคะอ่ะให้เด็กร่วมกันวางแผนก่อน
อืม
ทีนี้พอวางแผนเนี่ยอ่ามันก็จะต้องมีการเขียนใช่ไหมคะการเขียนอ่ะเอาแบ่งงานกันไปคนนี้เขียนนะเธอจะเตรียมอุปกรณ์อะไรคนนี้จะเอาอะไรมาอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ไปจนถึงเอาละวางแผนเสร็จเรียบร้อยละเด็กก็จะเข้ากระบวนการ create เนาะก็คือสร้างสรรค์ผลงานตัวเองละ เอาละเด็กเริ่มได้ออกนอกห้องเรียนไงคะ ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนละอ่ะออกนอกห้องเรียนอ้าว ห้อง maker ของเรามันมีไม่เพียงพอเราก็มาที่โรงอาหารนะคะ
อืม
เอาเด็กก็มารวมตัวกัน create ผลงานสร้างสรรค์ผลงานของตัวเอง เริ่มสนุกอีกแล้วค่ะเด็กก็เรียนรู้ไปทำไปแล้วก็ชื่นชมผลงานตัวเองครูขาของหนูนะรสชาติอย่างนี้อร่อยไหมคะ
อืม
ชิมยังยังได้เชิญท่านผอ.ไปชิมด้วยอยู่เลยนะคะอ่ะเด็กก็จะชื่นชมอุ้ยผอ.ชมของหนูว่าอร่อยด้วยนะคะ
อืม
พอถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เด็กๆได้ชิมฝีมือตัวเองละขั้นตอนมาถึงขั้นที่สี่แล้วนะคะพอมาถึงเสร็จสิ้นกระบวนการอ้าวล่ะ
อืม
ก็ให้นักเรียนมาคิดสะท้อน และก็ วางแผนว่าอืมถ้าในครั้งหน้า
อืม
ตอนนี้งานของเราบกพร่องอย่างนี้นะคะอ่าในครั้งหน้าหนูคิดว่าหนูควรจะปรับปรุงอะไรยังไงนะคะ
อืม
ในในขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ ที่ครูคิดว่าค่อนค่อนข้างยาก เนาะเพราะว่าเด็กเขา
อืม
ไม่ไม่ได้มีโอกาสอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เปิดโลกของเขาเองทำให้เขาความคิดเขา drop ลง
ขั้นตอนที่ห้าคือขั้นตอน
กว่าจะ
ขั้นตอนไหนนะคะผอเอ๊ยคุณครู
ขั้นตอนที่ห้าค่ะ
ขั้นตอนที่ห้า
คิดสะท้อนนะคะคิดสะท้อน
อ๋อคิดสะท้อน
ใช่ค่ะคือคือแรกๆอะค่ะในปีแรกที่ทำอะค่ะเด็กเขาแบบ อ่ายังยังคิดไม่ค่อยเป็นยังไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าพูดไม่กล้าติ
อืม ค่ะ อืม
ติงานของตัวเองหรือของคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนนี้อ่าเราก็จะใช้ ใช้เวลาในการฝึกฝนให้เด็กเข้าใจว่าเออมันไม่เป็นไรนะการการทำให้ผลงานดีขึ้นมันมันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คืออ่าขั้นตอนของสตรีมที่ครูใช้
อืม อืม อืม
แล้วก็ทำให้ ภาษาไทยของครูดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นอย่างไรก็คือในกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยค่ะ มันได้ตั้งแต่ทักษะการฟัง
อืม
ค่ะ การพูด
ค่ะ
การอ่าน การเขียนมาพร้อมครบเซตโดยที่ครูเองก็ไม่รู้ตัวว่า
อืม อืม
เออ พอออกนอกห้องแล้วเนี่ยนะคะ เด็กจะได้ทั้งความสนุก
อืม
ความถนัดที่ตัวเองชอบ
ค่ะ
การปฏิบัติทักษะซึ่งส่งผลเกิดการพัฒนาทักษะทางสังคม การรวมกลุ่ม แล้วก็อารมณ์ของตัวเองในการ อ่า ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะ คือ
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือได้อะค่ะ เด็กได้ค่ะ
อืม
ครูก็ได้ ได้ ได้ความยังไง ดีใจอะค่ะ ภูมิใจที่เด็กประสบผลสำเร็จอะค่ะ
อืม อืม ก็คือวิธีการเรียนการสอนจากที่เป็นคุณครูอุไรวรรณคนเดิมที่เรียกว่าเนี้ยบ เอาง่ายๆคือเนี้ยบเข้าห้องคือ
ประมาณนั้นเลยค่ะ <chuckles>
เด็กเด็กต้อง ต้องได้อะ เปิดหนังสือ
อาๆประมาณ
อ่านอ่านต้องอ่าน อ่านต้องอ่านให้ออก เขียนไม่ถูกนะ
ใช่ค่ะ
มี อาจจะมีโดนทำทำโทษได้เลยนะ
อืม
อันนี้ อันนี้แอบคิดอะนะคะ
ใช่
สมัยก่อน
อือฮึ
แต่ว่าพอมาปรับตัวคุณครูอย่างที่มีคำถามในนี้ด้วย ก็คือใน อ่า ช่องแชทของเรามีคำชื่นชมนะคะ จากโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาบอกว่าเป็นแนวทางการพัฒนาแบบพลวัตที่สอดคล้องกับบริบทจริงๆ เป็นการสอนที่สอดรับกันทั้งครูผู้บริหารแล้วก็ชุมชนด้วย ทีนี้ก็มีคำถามว่าการจัดการห้องเรียนแบบนี้แบบเดิมกับแบบใหม่เนี่ยคุณครูต้องปรับตัวเยอะไหมอะคะ ต้องถามคุณครูด้วยว่าคุณครูปรับตัวเยอะแค่ไหน เพราะว่าเรามีประสบการณ์สอนแบบเดิมมาตั้งเป็นแบบ ยี่สิบสามสิบ ปี อยู่ดีๆจะมาเปลี่ยนแบบนี้ก็น่าจะต้องมีการปรับตัว มีคำถามจากเพื่อนๆใน อ่า ผู้เข้าร่วมของเราบอกว่าห้องเรียนแบบเดิมกับห้องเรียนแบบใหม่ คุณครูต้องปรับตัวเยอะไหมอะคะ
ค่ะ ในเรื่องการปรับตัวนะคะ แรกๆก็หนักใจอยู่
อืม
อ่า ว่ากระบวนการนี้เราจะสามารถทำได้ไหมในวิชาภาษาไทยอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วมันจะเกิดผลสำเร็จจริงไหม เราหนักใจ แต่โชคดีค่ะ
อืม
โชคดีที่เรามีโค้ชจากสตาฟฟิตคอยดูแลเรานะคะ
อืม ค่ะ
เรามีปัญหาอะไรปรึกษาได้ตลอดเวลา อันนี้คือความอุ่นใจทำให้เรากล้าที่จะก้าวออกมาจากแบบเดิมๆนะคะ
อืม อืม
ปรับเข้ามาสู่กระบวนการแบบใหม่
อืม
จนไม่น่าเชื่อนะคะ คำพูดออกจากครูก็คือ เด็กๆอ่ะสามารถทำกระบวนการห้าขั้นตอนได้เองนะคะ ในเวลาแค่สองปี
อืม ค่ะ
ค่ะ ใหม่ๆเรา เรา เราได้รับคำแนะนำจากโค้ชใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ต่อมาเราเป็นโค้ชเองค่ะ เป็นโค้ชให้นักเรียน ผ่านไปอีกหนึ่งปี
อืม
เราไม่ต้องโค้ชแล้วค่ะ
อืม
นักเรียนนะคะ สามารถเริ่มกระบวนการห้าขั้นนี้ได้ด้วยตนเองค่ะ
อืม
อันนี้เป็น เป็นสิ่งที่ เหมือนเราเรายอมก้าวออกมาเพื่อปรับเปลี่ยนตัวเองรับสิ่งใหม่ๆ ก็
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราและก็เด็กอะค่ะ
มันอาจจะเป็นเรื่องหนักใจในตอนต้นสำหรับคุณครูอย่างมากเลยทีเดียวแหละ
ใช่ค่ะ
แอบฟังน้ำเสียงเนี่ยคือในตอนแรกที่ต้องเปลี่ยนหนักใจมาก แต่ว่าด้วยความจำเป็นหรือว่าด้วยแรงบันดาลใจหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ ก็ทำให้อ่ะเริ่มคุณครูเองเริ่มเข้าไปเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อน แล้วลองเอามาใช้ซิว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงไหม ปรากฏว่ามันมันมันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆอะค่ะทุกคน ทีนี้อีกหนึ่งคำถามจากทางอ่า คุณครูน่าจะเป็นคุณครูนะคะคุณครูมูฮัมหมัดนะคะ จากโรงเรียนบ้านกาลันยีตันนะคะ ถามว่าการจัดการเรียนการจัดการเด็กนักเรียนให้เข้าเรียนในพื้นที่ Maker Space ผ่านกระบวนการของ STEAM Design Process เนี่ย ต้องทำยังไง เช่น เด็กเรียนกลุ่มเดียวกันทั้งภาคเรียนหรือว่าสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเด็กๆนักเรียน ตรงนี้คุณครูใช้วิธีการจัดกลุ่มนักเรียนในการเรียนยังไงอะคะ
อ๋อค่ะ อ่าการจัดกลุ่มนะคะในในปีแรกที่เราเริ่มเนี่ยเราจะจัดกลุ่มให้เด็ก เพื่อที่ว่าจะให้เด็กในกลุ่มน่ะมีทั้งเก่งปานกลางและก็อ่อนเพื่อจะช่วยเหลือกันนะคะ
อืม
แต่ในปีถัดมานะคะเราสามารถให้เด็กเลือกกลุ่มได้เองเพราะว่าเด็กทุกคนปรับตัวอยู่กลุ่มไหนก็ได้นะคะและสามารถทำงานร่วมกับเพื่อนได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
การคัดเลือกเด็กก็ไม่จำเป็นคือเด็กทุกคนถือว่ามีความรู้ความสามารถมีความถนัดเท่าเทียมกัน
อืม
ในเมื่อ ในขณะที่อยู่ห้อง Maker Space นะคะ
อืมก็เหมือนกับว่าเราอาจจะต้องทำความรู้จักเด็กๆในในชั้นเรียนของเราหนึ่งห้องเนี่ยมีเด็กเอ่อหนึ่งชั้นเรียนเนี่ยมีเด็กในห้องประมาณกี่คนนะคะเวลาคุณครูสอน
สามสิบกว่าคนนะคะ
ประมาณสามสิบกว่าคนแต่ว่าคุณครูก็จะทำความรู้จักเด็กๆทั้งสามสิบคนแล้วล่ะว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มที่ระดับการเรียนรู้ของแต่ละคนเนี่ยเร็วช้าต่างกันแค่ไหนก็จะมีการคละให้อยู่เป็นเป็นแบ่งกลุ่มเล็กลงในการทำกิจกรรมการเรียนรู้อย่างนี้ใช่ไหมคะคุณครูคะ
ค่ะ
คุณครูพอมาถึงตอนนี้ใช้เวลาไม่ได้นานมากก็แต่ว่าก็หลายปีอยู่คิดว่าไม่นานแต่เป็นงานที่หนัก แล้วก็ใช้เวลาพอสมควรตอนนี้พอเห็นบรรยากาศการเรียนรู้ที่เด็กๆข้างหลังห้องเริ่มเข้ามานั่งอยู่ในระดับเดียวกันหมดแล้วไม่มีใครกลัวที่คุณครูจะตั้งคำถามแต่เขาอยากจะถามเองเด็กๆมีความสุขมากขึ้นเท่าที่มองแววตาของครูอุไรวรรณตอนนี้ก็มีความสุขมากขึ้นมากๆเลยเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้างนะคะเมื่อบรรยากาศการเรียนรู้ที่เราเคยเครียดกับมันมากๆในวันนี้มันมันมีความสุขมากขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นนะคะ
คือณวันนี้นะคะ รู้สึกภูมิใจมาก สิ่งแรกที่ปรากฏขึ้นก็คือเด็กนักเรียนนะคะ เมื่อก่อนนี่คือจะขาดเรียนเป็นว่าเล่นนะคะ พอมีกิจกรรมนี้เข้ามา เขาไม่ต้องอยู่ในมุมมืดอีกต่อไป ทุกคนมีศักยภาพเท่ากัน
อืม อืม
ผลก็คือนักเรียนมาเรียนทุกวันนะคะ แทบจะไม่ขาดนะคะอันนี้เป็นสิ่งแรก
อืม ค่ะ
สิ่งที่สองก็คือวิชาภาษาไทยนะคะ สามารถพัฒนาได้โดยกิจกรรม STEAM Design Process นี้
อืม
พัฒนายังไงก็คือกิจกรรมที่เขาทำร่วมกัน เขาได้ได้ฝึกฟังพูดอ่านเขียน
ค่ะ
โดยเฉพาะการเขียน
อืม
คือท้ายชั่วโมงเนี่ยเราก็จะมีใบงานของ STEAM เนี่ยนะคะ ให้กับเด็กๆทุกคนได้เขียนนะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเขาเรียนรู้ในกลุ่ม และเขาสามารถเขียนได้ด้วย
อืม
ค่ะ อันนี้ก็เลยทำให้เด็กได้พัฒนาไปในทุกๆด้าน พร้อมๆกันเลยค่ะ
มันดูสนุกแล้วก็ดูเป็นการปูทักษะที่ ที่เรายิ่งเริ่มได้เร็ว ยิ่งเขาโตไป อ่า ตามสถานการณ์ที่เรียกว่าบริบทที่ผอ.ศิรารักษ์พูดในตอนต้นว่าเด็กๆนักเรียนของโรงเรียนบ้านแม่คะเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย สักอย่างน้อยๆก็ แปดสิบเก้าสิบ ได้ คือถ้าจบมสามแล้วส่วนใหญ่จะไปต่อในเรื่องของสายเรียนต่อกันในสายอาชีพ ทีเนี้ยการปูพื้นฐานให้กับเขาได้ยิ่งปูได้เร็ว การไปต่อของเขาก็ยิ่งเพิ่มมูลค่าได้มากขึ้น การหาเงินหรือว่าการมี skill เรียกว่าทุกวันนี้เราพูดถึงการทำให้เด็กมีทักษะมี skill มีความสามารถที่ที่แตกต่างไปจากการทำงานแบบตามคำสั่งเป็นแนวเครื่องจักรให้ทำอะไรแบบนั้น แต่ว่าคือเป็น เป็นคนที่มี skill อ่ะ มันสามารถมีจุดเด่นของตัวเองที่ทำให้เขามีมูลค่าเพิ่มสำหรับการเข้าไปในการทำงาน นอกจากการจัดกลุ่มในห้องเรียนแล้ว อันนี้ผอ.น่าจะช่วยเสริมได้นะคะ ผอ.ศิลาลักษณ์คะ ก็คือ อ่า มีการแบ่งช่วงชั้นหรือว่าจัดเกณฑ์ในการแบ่งให้เด็กๆเกิดการเรียนรู้ในระดับที่แตกต่างกัน อันนี้เรามีการแบ่งช่วงชั้นหรือมีการทำยังไงด้วยหรือเปล่าคะ ผอ.
ค่ะสำหรับการจัด
อ๋อตรงนี้ค่ะ
จัดการเรียนนะคะในเรื่องบูรณาการห้องห้อง Maker Space หรือว่าการใช้กระบวนการนะคะจริงๆแล้วเราใช้กิจกรรมเป็นก็คือใช้ activity based learning ก็คือ
รองโซดา
เราดูบริบทตามช่วงวัยของนักเรียนนะคะอย่างเช่นนักเรียนตัวเล็กป
อืม
หนึ่งป สองป สามอย่างเงี้ยค่ะเราก็กำหนดกำหนดกิจกรรมให้เลยว่าป
อืม
หนึ่งให้ทำในเรื่องของอะไรนะคะที่คั่นหนังสือจากเศษวัสดุในธรรมชาตินะคะป
อืม
สองก็จะเรื่องของการเพ้นก้อนหินห้องครูพิมพรนะคะป สามก็จะเรื่องของการทำที่คล้องแก้วน้ำที่เป็นเชือกกล้วยนะคะซึ่งมาจากธรรมชาตินะคะเราก็จะเน้นในเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ
Eco School ด้วยนะคะส่วนป สี่ ห้า หกแล้วก็จะกำหนดกิจกรรมให้ตามช่วงวัยนะคะทีนี้
อืม
มัธยมเราก็ไปลงในเรื่องของชุมนุมนะคะชุมนุมของประถมเราจะกำหนดกิจกรรมให้ส่วนของมัธยมนะคะจะให้เด็กเป็นผู้เลือกว่าเขาอยากจะมีชุมนุมอะไรอยากจะทำชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณครูแต่ละท่านที่ประจำการอยู่ณมัธยมนะคะก็จะคิดว่าเอ๊ะตัวเองมีความสามารถในด้านนี้ไหมอย่างเช่น
อืม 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 อืม
เด็กผู้ชายเขาบอกว่าเขาอยากเข้าชุมนุมงานช่างอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีคุณครูที่เขาถนัดและจบอุตสาหกรรมศิลป์ก็จะตั้งชุมนุมงานช่างให้เด็กนะคะเด็กบางกลุ่มก็บอกว่าผมอยากทำหนังสั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณครูที่เขาถนัดเรื่องหนังสั้นนะคะเขาก็จะตั้งชุมนุมหนังสั้นให้เด็กอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คุณครูบางท่านถนัดในเรื่องของการทำอาหารอย่างเงี้ยค่ะก็ตั้งชุมนุมอาหารให้เด็กนะคะโดยให้เด็กเป็นผู้เลือกก่อนในระดับมัธยมนะคะแต่ระดับประถมเราจะกำหนดเป็นกิจกรรมให้เลยเพราะว่าเด็กยังยังคิดเองยังไม่ได้เราก็จะให้กิจกรรมที่เหมาะสมตามช่วงวัยนะคะท
อืม ค่ะ อืม กิจกรรม อืม อืม โอี
นี้การใช้
้
Maker Space ก็คือพื้นที่นักสร้างสรรค์เนี่ยเราเราไม่จำกัดว่าเราทำห้อง Maker Space มาห้องหนึ่งนะคะทีนี้คุณครูท่านไหนอยากจะพาเด็กเข้ามาเรียนห้องนี้ก็มาได้นะคะ
อืม
อ่าแล้วทีเนี้ยชุมนุมอื่นน่ะกิจกรรมอื่นน่ะทำตรงไหนได้บ้างทำได้ทุกที่ที่เป็นพื้นที่ในโรงเรียนของเรานะคะที่ที่เขาสามารถจะไปนั่งทำตรงไหนก็ได้ให้เด็กทำแบบมีความสุขนะคะอากาศไม่ร้อนเราก็มีหน้าที่คืออ่าทำหาจัดหาอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ให้เด็กแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
อ่าสิ่งที่เด็กไม่ได้คิดว่ามันยากเลยในการเรียนกระบวนการนี้ก็คือเราไม่ต้องไปเน้นว่าเด็กจะต้องเขียนอย่างเดียวให้เด็กทำก่อนทำทำไปตามขั้นตอนที่เขาอยากจะทำก่อนนะคะแล้วคุณครูค่อยมาบรีฟทีหลังว่าอ่ากระบวนการที่ลูกทำไปเนี่ยคืออะไรบ้างเขียนเป็นขั้นเป็นตอนให้ครูดูหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้ตอนท้ายที่สุดในเรื่องของการเขียน
ค่ะ อืม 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 อ๋อ
ค่ะ
ก็คือมีการ
ก็จะได้ทักษะทั้งทำงานทั้งการเขียนด้วย
อืม เป็นการทำงานร่วมกันของคุณครูทั้งโรงเรียนเลยก็ว่าได้ อย่างคุณครูอุไรวรรณเอง กลับมาที่คุณครูอุไรวรรณ ก็เราเชี่ยวชาญมากๆอยู่แล้วล่ะในเรื่องการสอนภาษาไทยของเด็กๆชั้น อ่า ชั้น ชั้น ช่วงชั้นเล็กๆอะค่ะ แต่ว่าก็เอากิจกรรมเข้ามาใช้ สุดท้ายในตอนนี้ก็ถือ ถือว่า อ่า วิธีการที่คุณครูอุไรวรรณได้มีการปรับตัว แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ คุณครูคิดว่าไอเดียที่ ที่คุณครูกล้าที่จะปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงในตรงนี้ อ่า ถ้าให้บอกผู้เข้าร่วมที่ตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่ เอ๊ะ มันจะยากเกินไปสำหรับเราหรือเปล่า หรือว่ามันจะทำได้จริงๆไหม คุณครู อ่า พอจะแนะนำได้ไหมคะ อย่างหลายๆคน อ่ะ สอนมาหลายปีแล้ว จะต้องมา อ่า ตามนโยบายใหม่ หรือตามโลกแห่งการเรียนรู้แบบใหม่ คุณครูมีคำแนะนำที่ทำให้ผู้เข้าร่วมของเราได้ได้เกิดไอเดียว่าควรจะเริ่มแบบไหนดีที่ไม่ยากเกินไป แต่ก็สามารถทำ ทำได้ที่แบบที่คุณครูอุไรวรรณทำได้ในวันนี้อะค่ะ คุณครูรบกวนเปิดไมค์นิดนึงค่ะ
ค่ะขอโทษค่ะ ในฐานะที่เป็นครูคนหนึ่งที่มองว่า STEAM Design Process ทำให้เกิดประสบผลสำเร็จในวิชาภาษาไทยนะคะ ในวันนี้นะคะอยากเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่านนะคะที่ร่วมชมอยู่เนี่ยนะคะ ให้มองว่า แค่เราเปิดใจแล้วก็ ยอมรับนะคะ
อืม
กับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาหาเราแล้วเรารับไว้แล้วก็
อืม
แค่ปฏิบัติตามนะคะไม่มีสิ่งใดยากเกินกว่าที่ครูไทยของเราจะทำได้นะคะ และที่สำคัญก็คือ ในเมื่อ มันเป็นสิ่งที่ดีและสามารถเปลี่ยนแปลงเด็กได้จริงนะคะก็อยากให้ทุกท่าน ทดลองนะคะนำเอาไปใช้นะคะแต่บอกได้เลยว่าผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นนะคะจากการสอนแบบเดิมๆที่อยู่แต่ในห้อง
อืม
แล้วก็จำกัด ความคิดเด็กอยู่แต่ในห้องนะคะ ไม่ไม่ได้ทำให้นักเรียนประสบผลสำเร็จ ในการเรียนนะคะแต่ถ้าเราก้าวออกมาเพื่อใช้นวัตกรรมใหม่ๆสิ่งใหม่ๆ
อืม
แล้วก็ ใช้กระบวนการที่เน้นทักษะการคิดนะคะแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเองนี้นะคะจะทำให้นักเรียน
อืม
ประสบผลสำเร็จในการเรียนได้ดีกว่าโดยเฉพาะวิชาภาษาไทยนะคะ ของครูเรวันเองเนี่ย การันตีได้จากผลการสอบโอเน็ตนะคะในวิชาภาษาไทย
อืม ค่ะ
เพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนๆจากที่ไม่เคยใช้เลยนะคะอันนี้ก็ถือว่า
อืม อืม
น่าจะเป็นสิ่งที่ ยืนยันได้ว่ากระบวนการนี้จริงในนี้กระบวนการเนี้ยนะคะดีจริงขอแนะนำให้ทุกท่านนำไปใช้ไม่ต้องกังวลใจเลยค่ะ
อืม
เพราะว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ขอบคุณค่ะคุณครูอุไรวรรณโอ้โหฟังแล้วมีแรงบันดาลใจก็คือนี่เรากำลังคุยกับโรงเรียนบ้านแม่คะอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะวิธีการจัดการเรียนรู้เรียกว่าคุณภาพมีไหมถ้าเอาตามเกณฑ์มาตรฐานของระดับส่วนกลางคุณครูอุไรวรรณบอกว่า ขายได้นะของเรียนขายได้แล้วก็ไม่อายด้วยเด็กๆมีผลการเรียนที่ที่ถูกชี้วัดได้ว่าโอเควิธีการเรียนรู้ที่เราอาจจะคิดนอกกรอบ เรียกว่า ข้ามเส้นการเรียนรู้ก็สามารถทำให้เป้าหมายที่ทุกๆคนมีเป้าหมายร่วมกันมันสามารถเกิดขึ้นได้จริง